ยามาฮ่าเปิดตัวรุ่น MT-07 ครั้งแรกนะครับที่งานบางกอกมอเตอร์ไบค์เฟสติวัลครั้งที่ 7 ต้นปี 2558 ที่ผ่านมา และมีการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคม 2558 เช่นกันนะครับ และก็มีการเปิดราคาที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่งด้วยราคา 299,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ปะทะโดยตรงนะครับกับ Kawasaki ER6N และ Suzuki Gradius 650 อาศัยเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าถึง 700 ซีซี และพลังแรงม้าแรงบิดที่มากกว่าทำให้นะครับยอดจับจองของ MT-07 นะครับในช่วงงานมอเตอร์โชว์ได้สร้างตัวเลขถล่มทลายนะครับทั่วประเทศไทยมากกว่า 200 คัน นับเป็นสถิติที่สูงที่สุดในบิ๊กไบค์ขนาดกลางที่มียอดจับจองที่ไม่เคยมีมาก่อน หลังจากนั้นนะครับ MT-07 ล็อตแรกกว่า 50 คัน ก็ส่งถึงมือผู้ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับในช่วงวันที่ 15 สิงหาคม 2558 นะครับ แล้วก็ทำให้หลายคนนั้นได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองชื่นชอบ หลังจากนั้นอีก 4 เดือนครึ่งนะครับวันที่ 15 สิงหาคม ก็มีการส่งมอบรถจำนวน 50 คันแรกให้กับผู้ที่จับจองในงานมอเตอร์โชว์ และในช่วงงานบางกอกมอเตอร์ไบค์เฟสติวัลครั้งที่ 8 ที่จะมาถึงนี้นะครับปลายเดือนมกราคม เราจะได้เห็นการเปิดตัว MT-07 รุ่น Moto Cage อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการฉลองครบรอบ 1 ปีของการเปิดตัว ซึ่งรุ่นนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ของการพัฒนานะครับเป็นแบบสปอร์ต stunt ก็เน้นการขับขี่แนว stunt นั่นเองครับ มีการติดเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปเช่นนะครับการ์ดแฮนด์สีแดงนะครับรวมถึงการ์ดด้านข้างหม้อน้ำสีแดงเช่นกัน มีโครงเหล็กกันล้มนะครับสีแดง รวมถึงการ์ดใต้ท่อไอเสียสีแดงนะครับแล้วก็ยังมีล้อหน้าแดงล้อหลังดำนี่คือสเปคที่แตกต่างของ MT-07 Moto Cage ในครั้งนี้ที่แตกต่างจาก MT-07 ธรรมดาที่มาพร้อมกับราคาเพิ่มขึ้นอีก 20,000 กว่าบาทครับ